นะครับสำหรับวิชาศิลปะนะครับ ก็ให้นักเรียนเปิดไปตามครูเติ้ลคือหน้า 32 และ 33 นะครับครูเติ้ลบอกแล้วว่าการปั้นก็จะเอาดินเหนียวหรือดินน้ำมันมาปั้นนะครับ แล้วก็ครูเติ้ลก็ได้ตรวจงานนะครับ คนยังไม่ส่งก็ให้ทยอยส่งนะครับ เนื่องจากตัวนี้คือคะแนนเก็บนะครับ วันนี้นะครับครูเติ้ลก็จะให้นักเรียนศึกษาจากในหนังสือหนึ่งเครื่องมือ นะครับที่ใช้ปั้นก็จะเป็นลักษณะนี้ต่อไป เครื่องมือที่ดัดแปลงจากวัสดุรอบตัวนะครับ อันนี้ก็เป็นการทำให้ดินน้ำมันยืดออกไปดินสอหวีนะครับ ต่อมา กระดานนะครับทำใส่กระดานเหมือนที่พวกเพื่อนๆเราพี่ๆเราไปแข่งขัน ผ้าคลุมดินนะครับ ไม้คึง แล้วก็เครื่องมือสำหรับตัดนะครับ ให้ลูกๆศึกษานะครับ ศึกษาเฉยๆนะครับ เพราะว่าใครที่ยังไม่ส่งงานปั้นก็ให้ปั้นส่ง นะครับ คนไหนเสร็จแล้วก็ให้ศึกษาหน้า 33 ถึงหน้า 35 ด้วยนะครับ สวัสดีครับ